ที่จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมครับประเด็นก็คือถึงแม้เขาจะเป็นชาวต่างด้าวใช่ไหมแต่ว่าการตายของเขาคุณผู้ชมฮะสร้างปริศนาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดูจุดเกิดเหตุก่อนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางเชื่อนใช่ไหมอายุสามสิบเอ็ดปี
ค่ะ
เชื่อนมาบอายุสามสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมฮะเธอโดนแทงตายอยู่ในห้องพักแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูที่เกิดเหตุนะฮะมันมีพิรุธในคดีนี้หลายคดีด้วยกันตัวของมาบเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะตำรวจเนี่ยเขากำลังสงสัยว่าเธอถูกฆ่าตายเนี่ยในห้องของเธอเนี่ยมันจะมีแบงค์ยี่สิบตกอยู่ด้วยเดี๋ยวลองดูแล้วก็กระจุกเส้นผมโดยเบื้องต้นนี่เห็นใช่ไหมฮะนี่คือพวกกระจุกเส้นผมกระจุกเส้นผมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะต้องต่อสู้กัน
ค่ะ
แต่ว่าหลักฐานสำคัญเปิดรอยรองเท้าค้างให้ดูหน่อย คาดการว่าคนร้ายตอนที่เข้ามาแทงนางมาบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคนร้ายน่าจะเหยียบเลือดของนางมาบแล้วเดินออกไปนอกห้องมันจึงมีรอยเท้าย่ำเลือดแบบนี้แหละฮะเต็มพื้นที่เลยไม่แน่ใจมีภาพชัดๆไหมลองขึ้นภาพอินเสิร์ตตัวที่ชัดที่เห็นนี่ฮะอันนี้เลยคุณผู้ชมจำตรงนี้นะฮะเพราะนี่จะเป็นการไขคดีจากรองเท้าเนี่ยแหละล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปติดตามเรื่องนี้แล้วจุดที่เกิดเหตุก็คือที่ลพบุรีเป็นห้องพักของพวกแรงงานเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอพักขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันอยู่ที่ตำบลช่องสาริกาคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะผมเอาทีละเปลาะหลังจากเจอศพของมาบเสร็จ ผู้สื่อข่าวของเราน้องณัฐวุฒิลงไปพื้นที่ได้ข้อมูลมาว่ามันมีช่วงหนึ่งวันนี้ตอน สิบเอ็ดโมงเขาสังเกตว่ามีผู้ชายเดินลงมาจากหอแล้วก้มหน้าแล้วก็เดินเหมือนจะรีบไปซื้อของชาวบ้านบอกเหมือนรอยตามตัวเนี่ยมีรอยแผลด้วย
ค่ะ
เขาก็เลยพุ่งเป้าไปที่ชายคนนี้ดูวงจรปิดฮะผู้ชายคนนี้เองเนี่ยเป็นชายต้องสงสัยนะฮะเดินออกจากห้องตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีวงจรปิดครับผู้ชมฮะจะจับภาพได้โดยเบื้องต้น เอ่อบุคคลคนนี้
ค่ะ ชื่อว่านายลายค่ะซึ่งมีการเดินออกจากหอพักมุมที่ออกจากซอยเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อคอปกสีแดงค่ะเดินออกมาซึ่งเป็นชายคนที่ตำรวจตามหาตัวในวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้ตำรวจพอถอลงพื้นที่หอพัก
นี่ ขออนุญาตแล้วค้างภาพที่ไปดูตำรวจเขาไปเคาะแต่ละห้องใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาขอให้มีการขึ้นไปบนตึกเขาเรียกว่าตึกห้องหมายเลขสามสิบหกโดยขึ้นไปตรวจสอบตามที่พยานเห็นแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีโดยมีการถอดเสื้อให้ตำรวจตรวจสอบรอยขีดข่วนรวมทั้งให้ตรวจสอบรองเท้าในห้องเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยวันนี้ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวของในไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
มันจะมีภาพตอนตำรวจพาขึ้นไปบนชั้นสาม ภาพที่ตำรวจถามว่าทำไมต้องเรียกว่าในไลน์โอ้ยมันมีรอยด้วยนี่หว่า
อืม
นี่ฮะ ภาพที่ตำรวจพาขึ้นไปตรวจสอบห้อง แล้วก็นอกจากนี้ วันนี้วงจรปิดที่จับภาพในไลน์ได้ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านผู้สื่อข่าวของเราเองได้มีโอกาสพูดคุยกับนายไลน์เราก็ถามไลน์บอกไลน์ไลน์มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แล้วไลน์ไปไหนมาไหนไลน์วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราเจอว่ามีแผลที่แขนขวาลักษณะเนื้อตัวของในไลน์ มันจะมีตุ่มพุพอง
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็ไม่ใช่แผลสดนะฮะแล้วก็มีรอยเขียวช้ำเล็กน้อยที่ข้อศอกเจ้าตัวถลกเสื้อพบว่ามีลักษณะคล้ายกับรอยขีดเล็กน้อยใต้ราวนมขวามีเสื้อตอนภาพตอนเปิดเสื้อไหม แล้วเขาให้ผู้สื่อข่าวบันทึกเอาไว้ด้วยเห็นบอกว่าตำรวจเองได้มีการบันทึกตามเนื้อตามตัวในไลน์เอาไว้
อืม ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยเนี่ยฮะ ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยก็เลยถามบอกไลน์ไลน์ใช่คนในวงจรปิดหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งทางด้านของในไลน์บอกว่ายืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เดินในกล้องวงจรปิดจริงๆ แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณมาบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวเองก็จะเดินผ่านห้องหรือว่าหอพักเขาแต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนตายเขาอยู่ห้องไหน ที่สำคัญเนี่ยเมื่อคืนผมก็เดินผ่านตึกของคนตายช่วงเวลาประมาณตีสามแต่น่าจะเป็นหลังที่เหตุการณ์มันจบไปแล้ว คาดว่าช่วงที่เกิดเหตุน่าจะเป็นเที่ยงคืน ซึ่งตัวเองก็ยังคงนอนอยู่ในห้องค่ะตัวเองอยู่ในห้องกับแฟนสาวสองคน แฟนสาวทำงานที่โรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่ง
นี่ สำคัญที่สุดอ่ะทีมงานเปลี่ยนภาพซ้ายมือฮะห้องที่เกิดเหตุครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูห้องที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็เปิดตามเนื้อตามตัวของลายเอาไว้ ประเด็นก็คือในห้องที่เกิดเหตุฮะที่เจอร่างของคุณมาบเพราะว่านอกจากรอยเลือดก็คือรอยรองเท้าวันนี้เราก็ถามในไลน์เหมือนกันเนี่ยนะฮะ ว่ารอยรองเท้าที่เกิดขึ้นเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาทำงานอยู่กับบริษัทโรงงานเกี่ยวกับพวกเนื้อสดเนี่ยนะฮะเขาอยู่ฝ่าย คิว ซี ส่วนรองเท้าผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทโดยเบื้องต้นให้ตำรวจตรวจสอบแล้วแล้วก็พาผู้สื่อข่าวน้องนัทเข้าไปดูในห้องบอกห้องผมก็ไม่มีรองเท้าบูทด้วยเพราะรอยรองเท้าที่เห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นรองเท้าบูทที่คนร้ายเข้าไปปาดคอคุณมาบแล้วก็เหยียบเลือดเธอออกมาเราก็ถามบอกเอาแล้วภาพที่คุณเดินออกมาเนี่ยตอน สิบเอ็ดโมงเจ้าตัวก็บอกว่าก็ผมออกจากห้องพอดีถูกไหมฮะแล้วที่ชาวบ้านไปบอกมีรอยรอยที่ว่ามันเกิดจากอะไรเม
ค่ะ ครึ่งรอยที่ว่าเนี่ยนะคะ คือตัวเองเขาบอกว่าเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นลักษณะรอยขีดเล็กน้อยธรรมดา แล้วก็ เขาไม่ได้บอกว่ามันเกิดจากอะไร
อืม เขาไม่ได้บอกว่ารอยเกิดจากอะไรแต่มันมีมานานแล้ว
อืม ใช่
ลองฟังเสียงเจ้าตัวเปิดใจวันนี้หน่อยฮะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ยคือยืนยันว่าเป็นเรา
ใช่ครับ
ครับเมื่อเมื่อเช้านี่คือตอนที่เดินออกไปนี่เจ้าหน้าที่เขาเสร็จหรือยังเขาตรวจตรงที่เกิดเหตุเสร็จยัง
ยังครับผมออกไปซื้อข้าวประมาณตอนสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับ
เดินสวนออกไปพอดี
ได้เดินสวนออกไปเดินไปซื้อข้าวตรงตลาด
ครับคืออ่าที่ที่ตำรวจต้องมานี่เป็นเห็นว่าเพราะแผลเพราะอะไรตามตัวเรา
ใช่ครับ
มันเป็นแผลอะไรฮะ
อันนี้มันเป็นแผลผู้พองนี่ครับเป็นแค่จุดเดียว
แผลเก่า
ใช่ครับแผลเก่า
อืม แล้วพวกตามตัวพวกนี้ที่รอยพวกนี้ก็คือไม่ใช่รอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ครับก็คือเรายืนยันความบริสุทธิ์ไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าในกล้องวงจรปิดในดันเป็นเรา
ใช่ครับ
ไปดันเดินผ่านตรงนั้นพอดีใช่
ใช่ครับ
ครับ
เพราะจังหวะผมออกไปซื้อข้าวพอดีเลย
เมื่อเมื่อคืนอยู่อยู่ที่ตึกไหม
อยู่ครับหลับ
หลับ
เอาออกไปตอนอีกทีตอนประมาณจะตีสามแล้ว
ตีสามแสดงว่าเป็นช่วงหลังเกิดเหตุไปแล้วเพราะเห็นว่าเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืน
ใช่ นะ ผมออกไปตอนตีสามครับ
ครับในห้องมีรองเท้าบูทไหม
ไม่มีครับ
เราทำงานในโรงงานด้วยไหม
แฟนทำอยู่คนเดียวครับ
แฟนทำ
ใช่ครับ
แต่ผู้หญิงเขาจะไม่ใส่บูทแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเขาจะมีของเขาเป็นเขียนเขียนไว้เลยว่าเป็น คิว ซี ครับ
อ๋อโทษทีแล้วแล้วของเราทำครับ
ผมไม่ได้ทำกับแฟนทำคนเดียว
อ๋อก็คืออยู่ห้อง
ใช่ครับ
แล้วก็โทษทีอ่าเคยไปแถวห้องตึก
ไม่ไม่เคยนะครับน่าจากเดินผ่านเท่านั้นอย่างเดียว
แค่ผ่านเฉยๆ
ใช่ครับ
โอเค
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเจ้าตัวเองเนี่ยบอกว่ารอยมันเกิดขึ้นนานแล้วถูกไหมฮะที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้อันนี้ขวามือเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นคือชุดสืบไปล็อกเลยจากชั้นสามแต่ไม่ได้จับนะฮะขอดูภาพที่เขาเปิดนมเมื่อกี้ขึ้นมาหน่อยดิที่เขาถอดเสื้อประเด็นที่เรียกว่าพี่ลายก็เพราะพี่แกสักลายทั้งตัวแต่แกไม่ได้ทำนะฮะตามนี้ตอนที่แกเปิดเสื้อให้ดูเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับรอยใต้นมเขาใช่ไหมนิดนึงเนี่ยเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือคำถามก็คือเอางี้ในห้องเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันเพราะว่าในห้องสู้แน่ๆ
อืม
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมฮะตัวของในลายเขาอ้างว่ารอยผมเนี่ยมันรอยเล็กน้อยอาจจะเหมือนกับรอยข่วนเพราะตัวเองก็ทำงานเนี่ยนะในโรงงานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้กลับมาคุณผู้ชมฮะคดีนี้สำคัญก็คือว่าในห้องเปิดห้องที่เกิดเหตุหน่อยเพราะว่ามันมีทีละเปาะเมื่อกี้นี้ตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปเจอศพของคุณมาบเข้าใจว่าคนร้ายมันย่ำเลยคุณผู้ชมฮะมันจึงมีรอยรองเท้าติดอยู่ในห้องประกอบกับมีดเขาเรียกอะไรมีดปังตอป่ะ
ค่ะ ค่ะ มีดปังตอ
มีดปังตอเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ในครัวเนี่ยนะฮะที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไปเก็บหลักฐานชิ้นนี้มาเหมือนกันนี่อันนี้จะเห็นรอยรองเท้าเอาภาพมีดขึ้นมาให้ดูหน่อยนะฮะนี่อันนี้แต่เข้าใจว่ามีดนี้ไม่น่าจะใช่มีดที่ใช้ในการฟันหรือเฉือนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันปอยผมปอยผมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย เป็นไปได้ว่าน้องน่าจะสู้แล้วคนร้ายน่าจะเกิดการกระชากหรือไม่เศษปอยผมเนี่ยก็เป็นกระจุกเนี่ยฮะหลุดอยู่อย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับนี่คือคนที่หนึ่งที่ช่องแปดเราไปเจอก็คือในไลน์จบคนที่หนึ่งตำรวจบอกเขาตีวงเอาไว้เนี่ยทุกคนถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหมดใครที่อยู่ในตึกนี้
ค่ะ
ล่าสุดเอาอีกคนหนึ่งเปิดภาพตอนห้าโมงเย็นฮะตำรวจไปเคาะห้องผู้ชายกัมพูชาซึ่งเขาสงสัยว่าผู้ชายคนนี้มีคนบอกว่ากางเกงวอร์มเหมือนจะมีรอยเลือดนี่ฮะชุดสืบก็เลยไปที่ห้อง ผู้ชายคนนี้เนี่ยเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยชุดสืบไปเดินเคาะตามห้อง ถ้าขึ้นภาพคู่ขนานกัน เขาเรียกทุกคนเลยคุณผู้ชมฮะให้ออกมา เพื่อจะถามว่าอยู่ไหนทำอะไรเสื้อผ้าที่ใส่เมื่อวานกับวันนี้อยู่ที่ไหนแล้วบังเอิญมีคนไประบุกับตำรวจว่าเขาใส่ชุดกีฬาใช่ไหม
อืม
แล้วสงสัยว่ามีรอยเลือดติดชุดสืบก็เลยเดินไปเรียกเขาออกมาโดยเบื้องต้นผู้ชายคนนี้เรียกว่าในถั่วก็แล้วกัน
ค่ะ
ตำรวจขอตรวจแผลอีกเหมือนกันฮะเหมือนกับในลาย นี่ เออเฮ้ย เมื่อกี้ลายก็มีรอย
ค่ะ
ที่แขนปลานี่นะฮะคุณผู้ชมภาพมันจะเล็กนิดเดียวเขาไม่ได้วงกลมมาทีมงานเปิดเต็มจอหน่อยเต็มจอเลยเอากางเกงเนี่ยเต็มจอแล้วถ้าเป็นไปได้ลองวงกลมให้ดูสักนิดนึง ที่สงสัยว่าเลือดหรือเปล่าเห็นไหมฮะที่มือเขาซ้อนเนี่ยมันหยดเข้าใจว่าแถวเป้ากางเกง เห็นใช่ไหมฮะคงเห็นแล้วนะเดี๋ยวไปแก้ภาพวงกลมมาหน่อยก็ได้ปรากฏว่าวันนี้เราถามบอกพี่อะไรติดกางเกงอ่ะ เพราะในห้องเนี่ยที่เกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นว่าเลือดมันกระจายสาดเต็มพื้นเลยแล้วเลือดคนตายเนี่ยคุณผู้ชมครับมันกระเด็นขึ้นฝาผนังตำรวจเขาเลยเชื่อว่าเลือดมันต้องติดนี่นะฮะชุดของคนร้าย วันนี้ในถั่วถอดเสื้อให้เราดูเราถามบอกเอ้ยมันมีเหมือนกันนะรอยขีดข่วนถั่ว
ค่ะ
ถั่วไปโดนอะไรมาเหรอถั่วบอกว่ามันเป็นแผลเก่านะพี่มันไม่ใช่แผลสดแล้วก็เสื้อผ้าผมก็อยากบอกพี่ที่พี่เห็นเนี่ยแล้วไปสงสัยผมว่าผมเนี่ยเปื้อนเลือดเสื้อกับกางเกงที่ผมใส่มันคือคราบคราบเก่าที่ผมใส่ทำงาน นี่ฮะ โดยวันนี้เจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้อยู่ที่หอครับผมไปทำงานกะกลางคืนวันนี้ที่มาเจอศพน้องมาบผมกลับห้องมาคือหกโมงเช้าแล้วขอยืนยันตรงนี้ว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยคือต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะฮะว่าคนที่ทำงานที่เนี่ยจะทำโรงงานเกี่ยวกับบริษัทซึ่งขายพวกเนื้อสัตว์
ค่ะ
ระดับประเทศเอาง่ายๆแล้วก็ถอดรองเท้าให้เราดูซึ่งลักษณะรองเท้าที่เมื่อกี้เขาพลิกด้านหลังเนี่ยให้เราดูเนี่ย ปรากฏว่ารอยรองเท้าด้านหลังมันก็ ไม่ใช่รายเดียวกับที่เจอในที่เกิดเหตุ
ค่ะ
รองเท้าครับ นี่ฮะ คนละลายกัน
อืม
ไม่มีสันพูดง่ายๆเพื่อเหยียบแล้วจะเป็นรอยเลือดลองฟังเสียงในถั่วหน่อยฮะ
มีแผลมีอะไร
แต่มันเป็นแผลเก่าใช่ไหม
ครับเขาไม่ดูไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
ที่ดูเนี่ย อ๋อแล้วไอ้พวกรอยพวกอะไรเนี่ย
ไม่มี
คือเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเขาไม่เสื้อเพิ่งจะใส่เนี่ย
เสื้อเพิ่งจะใส่เมื่อคืนอยู่แถวห้องที่เกิดเหตุไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหมก็คือพอเราไล่ทำลายแล้วว่าเราไม่อยู่เขาก็เลยให้เรากลับมา
ครับ ครับ
ครับเมื่อคืนช่วงเที่ยงคืนนี่อยู่ไหน
อยู่โรงงาน
อยู่โรงงานทำงานเลิกกี่โมง
หกโมงครึ่ง
หกโมงเช้าเหรอเช้าวันนี้นะเอาเพิ่งกลับมาตอนเช้า
พัก ครับ ครับ
แสดงเมื่อคืนอยู่โรงงาน
อยู่โรงงาน
ครับปกติใส่เขาเรียกอะไรรองเท้าบูทกันไหม
ใส่
ใส่เอาออกมาได้ไหม
เอาเอาไม่ได้
คือเราใส่รองเท้าเราไปแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยน
เปลี่ยนบูทใส่
อ่า ใส่อ๋อใส่รองเท้าธรรมดาไป
ของเขามา ครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ใส่บูทออกมาได้
เอาไม่ได้
ไอ้ไอ้รอยที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นรองเท้าบูทไหมถ้าบูทใช่ไหม
ไม่รู้ บูทไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้ไม่ใช่บูทเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าปกติที่ที่ที่ใส่
บูทบูทโรงงานไม่ใช่อย่างนี้
เอ้าที่เราใส่ไม่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
มันเป็นลายสีอะไรอะ
บูทโรงงานนั่นนี่ทีนี้มัน อยู่
สามเหลี่ยม
ซ้ำไม่ใช่มัน
เป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงอ่ะลองลองวาดอีกทีนึง
อ่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันตรงตรงมา
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นี่คือรอยคราบเก่าจบฮะทีละคนต่อมาคุณผู้ชมฮะชุดสืบสวนของสภ.พัฒนานิคมลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตำรวจเองเนี่ยชุดสืบสวนเนี่ยนะฮะเขาไปหารองเท้าเลยเมื่อตอนเย็นภาพที่ตำรวจไปหารองเท้ากลายเป็นว่าคุณผู้ชมฮะมันมีรองเท้าด้วยความเคารพนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเอ่ยสักนิดนึงคือจริงอ่ะบริษัทเขาไม่ได้เกี่ยวหรอกเขาไปดูรองเท้าของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
เบทาโกร
อืม
ซึ่งพนักงานจะใส่แบบไหนก็คือมันจะเป็นรองเท้าของเบทาโกรเนี่ยมันจะเป็น